มาครับทุกคนวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับ combo ของ GM Artto นะครับทุกคนอันนี้ GM จริงๆนะ GM ของเกม Garena Free Fire Thailand เนี่ยนะครับผมนี่เป็นไงก็ประมาณนี้เลยนะเว้ยซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ยก็น่าจะเอาไว้ support เพื่อนแบบตรงๆเลยเนาะแบบโอ้โห skill ชุบเพียบเลยนะ <laughs> แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยพี่เขาจะเอา ไม่ชื่อตัวอะไรแลคคูนหรือล็อกคูนไม่รู้ไอตัวที่มัน ลด cooldown ของ skill กดของเราประมาณ 15% นะทุกคนโดยประมาณนะ ก็นั่นแหละแต่ผมเอาลิงไปแล้วกันนะว่าตัวนั้นผมไม่มีนะเว้ย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้เลยนะอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะจะเป็นยังไงก็ไปดูในเกมเลยแล้วส่วนใหญ่พี่เขาก็น่าจะเล่นใน 4v4 ถูกป่ะครับถ้าที่ผมไปดูไลฟ์สดของพี่เขานะใน stream ใน YouTube อะไรวะ <laughs> โอ้โหแล้วไม่เจอจริงนะเนี่ยคนดูเฮ้ยไม่มาจริงเพื่อน ถามจริงดูดิเพื่อนผมจะแตกแล้วน่ะ <laughs> โธ่เธอ <laughs> ต้องเริ่มใหม่นะคนดูโอเค กดอีกเกมนึงแล้วกันนะ ฮะเนี่ยเป้ร่างทองกับชิ้นร่างทองไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับทุกคนแต่ BBK เมื่อกี้อยู่ฝั่งผมตอนนี้ก็ยังอยู่ฝั่งผมอยู่นะขนาดกดมาโซโล่เนี่ยเฮ้ย มันอาจจะเป็นแบบพรหมลิขิตก็ได้ไงคนใครไปรู้ถูกป่ะอนาคตคนนี้อาจจะมาเป็นคนตัดต่อใน ช่องของผมและอาจจะเป็นทีมงานคนแรกในช่องของผมเลยก็ได้นะเว้ย <laughs> ไปไกลแล้วคนดูอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเพื่อนขึ้นไปจริงดิ โอ้โหฟัน4ตัวคนบนนั้นอ่ะ <laughs> ทั้งตี้นะผมบอกเลย ชาเลละเพื่อนเราต้องอยู่รวมกันนะเนี่ย ไปดิไม่เข้าหัว ทำไมคนอื่นมันลากกันง่ายวะคนดูดูผมดิ ลากไม่โดนเลยว่า เนี่ย master แล้วเนี่ยผมยังลากหัวไม่ได้คล่องขนาดนั้นเลยนะคนดู ดูดิ โอเคอัดตัวเลยก็ได้วะ เฮ้ยเพื่อนระวัง คนไหนวะเดี๋ยวนะฝั่งนี้ใช่ไหมโอเคแล้วผมมีประโยชน์แล้วนี่ไงนี่ไง เอ้ยไม่แตก เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเค อุ้ย โอเคเราชุบตัวเองทันอยู่ครับทุกคนทันอยู่2ตัวฟื้นขึ้นมา นี่ไงแล้วเป็นซอมบี้ <laughs> อย่างโกงคุณดูเป็นไง skill ชุบตัวเองเว้ยชุบทีละ2ทีละ3ทีละ4ก็ได้นะเว้ยถ้าอยู่รวมกันจริงๆอ่ะ <laughs> ยิงแบบยิงไม่รู้จะซ้ำคนไหนก่อนนะเมื่อกี้เขาแบบโอ้โหยิงไม่ถูกเลยว่ะยิงตัวไหนก่อนดีนะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนอย่างตึงไปดักตรงบันไดเลยนะ เดี๋ยวเพื่อน โอ้ย โอเคเอาไปอีกรอบหนึ่งละกัน แล้วคนดูมันใช้ร่วมกันได้ด้วยเหรอวะผมเพิ่งรู้เนี่ยเว้ยเราไม่จำเป็นต้องไปชุบเองนะกด skill ชุบไอ้ skill ใหม่นี่ก็ทำงานนะ สมแล้วครับทุกคนที่เอามา support เพื่อนนะ support เพื่อนแบบ 100% เลยนะเว้ย แล้วที่เหลืออยู่ไหนวะเนี่ย น่าอยู่ใต้เท้าผมนี่นะ แบบใต้ตึกอะไรเงี้ย ไม่ไหวแล้วคนดูออกล่าเลยแล้วกันนะ อยู่ไหน ครับเฮ้ย โอ้โห โอ้โห <laughs> ออกล่าไงประเด็นคือออกล่าไงตัวนี้แหละเพื่อนตัวนี้แหละตัวเดียวนะตัวท้ายแล้วเนี่ย เพื่อน เหนื่อยแล้วเพื่อนไม่ลืมบุญคุณผมคนนี้ว่าที่ผมชุบเมื่อกี้ ไม่แน่ใจนะคนดูจำไม่ได้นะ เดี๋ยวผมเก็บของรอเลยแล้วกันเด้อคนดูผมไม่สนใจละเพื่อนเราชิวอยู่แล้วไงนั่นไงผมนึกว่าจะมีปืนดีได้แค่ Desert คนดู <laughs> นึกว่าจะได้แบบ AWM อะไรอย่างงี้ไงเว้ย <laughs> ไปหวังสูงซะแล้วนะ คนไปไหนกันหมดเนี่ยสู นี่ไง โอเค1คิวก็ดีแล้ววะวิ่งมาโอ้โห วิ่งอ้อม map แล้วคนดูกว่าจะเจอนะ โอเคสุดท้ายมา2ควง2ควงอีกแล้ว ไม่อยากเล่นเลยว่ะคนดูเว้ยผมใช้ดอกดีกว่านะ ไปได้แบบก็ซ่าเอ็กอะไรอย่างงี้ไงเว้ย ไหน ไหนวะเอาไปดีนักเลยคนดู ไอ้ไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยวสไน โอเคอยู่ไหนเพื่อนตัวท้าย สวยอยู่นี่เหรอวะผมนึกว่าอยู่ตรงไอวอลนะ ศพอย่างเยอะเลยว่ะคนดู โอเค 3-0แล้วเฮ้ยมันชิวไปหรือเปล่าวะ3-0แล้วเนี่ย ไม่มีแต่ยิงไม่โดนโอเคเพื่อน <laughs> ขอโทษปิดก่อน ก็โดนสวนแล้วแตกนะคุณดูเพราะ แรงพวกนี้เขายิงหัวคมกันนะ ดีเพื่อน เอ้าบังระเบิดกันเองอีก <laughs> ไม่สามารถคีย์ได้คนแล้วเนี่ย โอเคระเบิดผมแม่นไงเอาไป อุ้ยโดนโคตรเจ็บทุกคนโอเคนี่ไง เฮ้ยโอเค ตัวท้ายครับทุกคน นี่เอ้ยเจอแล้ว เดี๋ยว ใช้คณะฟันดีกว่าทุกคนมา นี่ไงร่างทองเจอคณะผมฟันไป <laughs> โคตรตึงเลยว่ะ <laughs> เจอคณะฟันแรงมาสเตอร์คนดูมีไหนเขาทำกันวะมีแค่ผมนะเป็นเพราะคอมโบ GM ไงคอมโบ GM โกงเกินอะไรอย่างงี้นะ <laughs> เฮ้ยผมไม่ได้ MVP หรอวะกี่คิวเนี่ย นี่ได้ที่2หรอวะนึกว่าจะได้แบบที่3ที่4เพราะผมรู้สึกว่าคิวน้อยมากเลยวะ อ๋อห่างกันคิวเดียวโอ้โหคนดูถ้าผมเล่นจริงๆนี่ผม MVP เลยเนี่ยเว้ย <laughs> โอเคพี่ก็อีกเกมนึงเลยแล้วกันนะ เฮ้ยเต็มเลยว่ะ ด้านล่างนะทุกคนนั่นไงเจอละด้านล่างหนึ่งตัวนะแสดงว่าเดี๋ยวเราต้องไปดักตรงบันไดนะคุณดูแต่ก่อนหน้านี้เราต้องดักตรงนี้ก่อน ไม่โดน ว่าต้องฝึกแบบจริงจังแล้วคุณดูไอ้การลากหัวอะไรแบบนี้เนี่ยโอเคขอกองไฟหน่อยนะเพื่อน เฮ้ยมาแล้วผมมาละลืมไปดักว่ะ มาดิมาดิ มาดิ นี่ไงแล้วเพื่อนเราก็เอาที่ชุบตัวเองมาด้วยนะคุณดูอุ้ย ซ้ำก่อนครับคุณดูซ้ำก่อน โอเค ด้านล่างนะผมตามเลย เห็นปะอุ้ยนี่ไง มาดิมาดิ โอ้โห2ตัวคนดูคนนี้กับแตกแล้วเนี่ยโอ้โหเธอ สวยเพื่อน ตัวนึง อยู่ไหนโอ้โหเราดาว เฮ้ยมันอยู่ด้านล่างเพื่อนเขาอยู่ด้านล่างไม่ได้อยู่ด้านบนนะ ไอ้คนนี้ก็แรง master นี่หว่าคนดูดูเขาเล่นกันนะว่า master แบบคนอื่นเขาเล่นกันยังไงบ้างอย่างเงี้ย แต่เขาก็มีเคียวนี่หว่าโหถ้าเป็นผมนี่ผมเอาเคียวไปฟันเลยนะเนี่ย <laughs> แน่เป็นไงอยากเล่นนะคนอยากเล่นอยากเล่นแต่เคียว skin นี้สวยดีว่ะทุกคนเว้ยเฮ้ย นี่ไงนี่ไงแสดงว่าเขาเจ็บมากเลยเนี่ยยิงไปไม่กี่นัดก็แตกเลยนะคนดู นี่แล้วผม1 kill ว่ะแล้วผม1 kill แล้วว่าเกมแรกนะ โอ้เป็นกองเลยครับทุกคนน่ามาฝั่งนี้กันหมดเลยนะ ด้านนอกเหรอ อุ้ยโห ตายบอกกันครับทุกคน โอเคแล้วมันล็อกนานด้วยไงประเด็นอ่ะโคตรเจ็บ กับแต่คนดู พยากองไฟตรงไหนไม่รู้ครับทุกคนตอนนี้อุ้ย บ้าไม่ล็อก เสียดายจัดเลยว่ะคนดูสวยเพื่อนนี่ไงได้ทั้งกองไฟได้ทั้งที่ยุบตัวเองนะ มาดิเจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกันแล้วมันแบบโอ้โหนานมากเลยว่ะคนดูมันล็อกอะ มาดิ มาดิสนับยิง เฮ้ยเสียงเท้าเหมือนมีคนวิ่งมาปะเฮ้ยสวยเพื่อน ไหนผมว่าละ เฮ้ย มาดิเพื่อนโอ้โหเขาได้วอแต่น่าจะโดนวงกินนะผมว่า นี่ไงก็บอกอยู่สวยโดนวงเก็บเรียบนะนั่นไงศพอยู่ตรงนี้นะ อุ้ยเก็บอะไรทันบ้างวะเนี่ย โอเคไม่ทันสักอย่างครับทุกคนต้องมาซื้อใหม่หมด <laughs> นึกว่าจะได้ไอวอลฟรีนะคุณดูสวยก็ต้องมาซื้อใหม่นะ ไหนวะคุณดู อยู่ไหนเพื่อน ด้านล่างเหรอหรือด้านบน ไม่รู้ครับทุกคนแต่ที่รู้คือ ผมจะระเบิดรอ เอาไป โดนไหม โอ้ผมกะถูกแล้วเนี่ยแต่ไม่มีคนอยู่นะ เห็นว่า ไม่เจอจริงนะเนี่ย โอ้แล้วเพื่อนตั้งไอ้บอลแบบนี้ เสียงเหมือนแม่อยู่ด้านบนนะคนดูเพราะเสียงด้านบนนี่เนี่ยเป็นเสียงเท้าเพื่อนเรานะ โอเค นี่ไงอยู่นี่ไง มาดีเพื่อนมาดีเพื่อนผมน่าจะปล่อยตัวเองดาวนะนี่เป็นไงถ้าชุบไม่ทันนี่ฮาเลยอุ้ยสวยเพื่อน อีกตัวนึงครับอุ้ยสไน แต่เล่นลูกซองดีกว่านะคุณดูอุ้ย อยู่ไหนเพื่อน ผมยิงให้ผมยิงให้ไม่จะเล่นสไนนะคนแต่ก็ยังว่าแหละเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะเล่นแบบลูกซองที่ผมเคยเล่นในเมื่อก่อนบ้างนะ เดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะเอ้ยพี่เล่นแต่สไนว่ะอะไรอย่างงี้นะ โอเค อุ้ยเดี๋ยวนะ ตังค์ผมไม่พอนี่หว่าคนดูผมจะอัพลูกซอง <laughs> ซื้อของหมดเลยวะเนี่ย <laughs> โอ้โหเธอ หวานเจี๊ยบโอ้โหคุณดูชนะ11ตาติดเล่นยังไงวะน่ะ โอ้โหเกิน11ตาติดเล่นแบบไม่แพ้เลยเหรอวะเฮ้ยถามจริงแล้วบางคนผมเห็นแบบเป็น 40-50 ตานี่คือเขาเล่นต้องเล่นยังไงวะคุณดูเล่นเป็นตี้เหรอตี้นักแข่งนี้ปะเดี๋ยวได้มีตัวนะ เขาวิ่งไปแล้ว เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องนั้นนะเดี๋ยวก่อนผมขอไปยิงก่อนนะ เพื่อนดาวใจเย็นเพื่อนแล้วเลือดเพื่อนเราอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อน โธ่เธอ1-4ไปเลย นี่ไงโอ้โหไม่ทันครับทุกคน ไม่ทันจริงๆ <laughs> โอ้อะไรเนี่ยนึกว่าจะ 4-0 คุณดูแต่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะว่า บางคนที่ผมเห็นไปใน TikTok นะแบบชนะ 40-50 ตาต่อเนื่องใน 4v4 นะแบบเฮ้ยต้องเก่งขนาดไหนวะคุณดูถูกปะแล้วแรงก็ไม่ใช่แรงน้อยๆนะแบบ100 กว่าดาว200 กว่าดาวอะไรเงี้ยแบบโอ้โหอะไรอย่างตึงแล้วมันก็มีบางคนที่แบบ99 ดาวด้วยถูกปะแบบโอ้โหเหมือนอุทิศชีวิตนี้ให้เกมแล้วอะไรเงี้ย <laughs> แต่ก็ผมก็ไม่ได้ไปด่าเขานะก็แบบเขาเล่นโคตรเก่งเลยเว้ยแต่ละคนเนี่ยนะฮะ แล้วประเด็นคือผมหาไม่เจอ ไม่มีตัวฝั่งนี้เลยว่ะคนดู โอ้โหแล้วเพื่อนดาวเฮ้ยเพื่อนไปคนเดียวทำไมนั่นอุ้ย ฝั่งเขาก็มีคนเล่นสไนนะ ยิงโคตรเจ็บเลยว่ะดีนะผมมีจัสตินเนี่ย ไม่มีจัสตินนี่ก็น่าจะแตกไปแล้วนะผมว่า แต่ผมหาไม่เจอคนดูพยายามซูม scope หลายครั้งแล้วนะแต่ก็ยิงไม่ได้ตลอดเลย เนี่ย โอ้เธอเจ็บจี๊ด ไหนวะฝั่งนู้นเหรอ น่ะไม่ได้ตลอดเลยว่ะยิงไม่ได้เลยนะ โอเคด้านหลังนี่ไม่น่าจะเข้ามาเลยนะเพราะว่าวงบีบแล้ว แล้วเขาโดด เดี๋ยวละ โอ้ยโอ้โห โอ้โหคนดูเล่นไม่ได้ผมเล่นไม่ได้ ไป 1-4 โชว์ปาฏิหาริย์ไปเพื่อน แบบ rank Master 1-4 snipe กระบอกเดียวเลยเนี่ยโชว์ไป เรียบร้อยด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มีแล้วฝั่งเขาเหลือ4 คนเลยว่ะคนดูอะไรเนี่ย โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบเลยฝั่งตรงข้ามเนี่ย โอเคผมต้องเล่นปืนเลยดีว่ารอบนี้ snipe ไหมผมกลับไปหา snipe ก่อนนะ อุ้ยซองควาง2กระบอก snipe 1กระบอกมาผมเล่น snipe เลยงั้นน่ะ snipe 2ลูกซอง2หรือยังไง โอเคคนละฝั่งเลยก็ได้เพื่อนผมไปฝั่งนี้นะ เฮ้ย โอ้โห เพื่อน เพื่อนเห็นผมไหม เพื่อนเห็นผมปะเนี่ยเพื่อน เพื่อนเห็นผมปะเนี่ย <laughs> ไม่นะเพื่อน โอ้โห ไม่ทันว่ะคนดู
First blood.
โอ้โหเรียบร้อยไม่ทัน ไม่ <laughs> เป็นไรคนดูไม่เป็นไรเพื่อนเราไหวไงเพื่อนเราไหวชิวไง เฮ้ย นี่ไงเพื่อนเราไหวชิวก็บอกอยู่ทั้งโอรอนทั้งที่ชุบตัวเองเนี่ยมาดิ
Double kill.
เฮ้ย นี่ไงเพื่อนเราไหวชิวก็บอกอยู่ไม่มีผมเพื่อนก็เล่นได้นะเว้ยสุดท้ายแล้วเพื่อนชิวๆไปชิวๆไปท้ายแล้วเนี่ยไอตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยชิวๆไปอุ้ย อย่าใจเย็นใจเย็น ชิวๆไปเพื่อนชิวๆไปชิวๆไป น่าจะไม่มีอะไรพลิกโผแล้วครับทุกคน น่าได้2ดาวแบบฟรีๆนะเว้ย โอเคน่าอยู่ด้านบนเรียบร้อยแล้วเพื่อนเราเก็บเรียบไง เป็นไงคอมโบ GM เอาจริงก็ถ้าเล่นเป็นตี้เนี่ยเล่นแบบกับเพื่อนที่รู้ใจเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะแล้วคนนี้อะไรเนี่ย <laughs> วิ่งค้างคุณดูดิ <laughs> วิ่งค้างอะไรเนี่ยเพื่อนเฮ้ย เอาผมได้ MVP เหรอเฮ้ยจริงนี่คุณดู ไม่ขนาดผมไปแตกแบบอะไรไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ MVP เฉยเลยว่า เอา4 kill ก็ไม่ได้เยอะนี่ว่าแต่ดูทรงแล้วน่าจะ damage เยอะกว่านะผมว่านะ นี่53ดาว2ดาวแบบฟรีๆ เป็นไง master ว่าสวยไงคนนะผมเพิ่งเคยขึ้นครั้งแรกไงก็ขอเห่อหน่อยละกันนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเว้ยอยากให้ผมเล่นคอมโบของใครอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับทุกคนโอ้โหสนุกจริงว่ะผมว่าผมต้องไปหาเล่นกับเพื่อนแล้วนะคอมโบนี้เนี่ย